โอเคมาแล้ว โอ้ยมาแล้วฮะ พระจันทร์สีเหลืองนี้ เฮ้ยจอสั่น มาแล้ว อือโอ้โห เละเทะหมด ไอ้บ้าเอ๋ย จิ้งจอกเก้าหางนะครับ
昔、
เมื่อนานมาแล้วมีจิ้งจอกเก้าหางได้ปรากฏตัวขึ้น
九つの尾を放ち、その
หางของมัน
一度
ได้ทำลายภูเขาและทำให้คลื่นทะเลเนี่ย
津波
ซัดชนกับชายฝั่งอย่างจัง
これに乗じて
แล้วก็มีนินจาผู้หนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อปกป้องหมู่บ้านของเขาไว้ นี่มาแล้ว
わずか一人が
นินจาผู้นั้นก็ได้เผชิญหน้ากับจิ้งจอกเก้าหาง
かけこれを
และเขาก็ได้สละชีวิตของเขาเพื่อผนึกสัตว์ร้ายตัวนั้นเอาไว้
死に
โอ้
その忍び
นินจาผู้นั้นมีนามว่า
四代目火影。
โฮคาเงะรุ่นที่สี่ เอาละครับยินดีต้อนรับสู่เกม Naruto Ultimate Ninja Storm นะฮะ โอ้เกมนี้ผมก็ได้เล่นไปนิดนึงแล้วแล้วก็ลองมาอัดเนื้อเรื่องมันน่าสนใจดีครับ จาก จากเอ่อ เป็นแฟนนารูโตะนะก็ดู ตั้งแต่ภาคเด็กจนถึงชิปโปเดนละ ก็น่าสนใจดีครับผมก็อยากรู้ว่าในเกมเนี่ย เขาจะเล่าเรื่องนารูโตะในรูปแบบไหนนะฮะเพราะว่า ในการ์ตูนเนี่ยก็เรื่องก็เยอะอยู่นะมีหลายอีเวนต์อยู่ ก็น่าสนใจทุกทุกอีเวนต์เลยฮะ ซึ่งโคตรสนุกใครไปติดตามได้เลยนะฮะนารูโตะ สุดยอดมาก อาจารย์อิรุกะผมไม่ได้ cast เกมนานแบบเสียงแบบ <laughs> สั่นๆยังไงไม่รู้ ก็แปลผิดหรือว่าพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ได้แปลนานแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นานมากแล้ว โอเคมันเริ่มกันเลย อุ้ยใบไม้ Hidden Leaf อ่ะหมู่บ้านคนนะฮะ นี่ โอ้ มาแล้วหมู่บ้านโคโนฮะของเรานะฮะ <laughs> กินราเมงอีกแล้วกินทุกวันเลยทุกมื้ออ่ะบอกเลย มีไข่ดาวด้วยเอ้ยไม่ใช่ไข่ดาวไข่ต้ม
しかし
นี่นารุโตะในที่สุด
お前もついに下忍か。
นายก็เป็นจีนินได้สักทีแล้วสินะ เฮ้
ようやく大会
ได้เวลาเฉิดฉายฉายเฉิดฉายครับ เอาวะ
始まり
คู่มือนินจา chapter แรก
ドタバタ忍者
การเป็นหัวจาเอ้ยการเป็นนินจาหัวทึ่มอุซึมากินารุโตะโอ้โหแปลโคตรช้า
渦巻きはあ、早くいろんな任務をやりてえな。
ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะทำภารกิจเนี่ย
なあ。
เฮ้ยส่วนแรกเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ ความล้มเหลวจะไม่ได้ยอมรับในการทำภารกิจเหล่านั้นหรอ พวกมันจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะว่าไปเถอะ เธอก็ระมัดระวังตัวหน่อยนะ
イルカ先生。
อาจารย์ยุรกา หืม
俺ってば、もう木の葉の忍び
ผมเนี่ยเป็นนินจาโคโนฮะ แต่นะตอนเนี้ย
イルカ先生に心配されてるわけに
อาจารย์อิรุกะไม่ต้องมากังวลเรื่องผมแล้วนะ
は、
เพราะหลังจากเนี้ย
火影への道全力で
ผมจะทำอย่างหนัก
だけだってばよ。
แล้วสักวันหนึ่งผมจะเป็นโคคังเงะ โอ้โห แปลโคตรช้า ขออภัยด้วยนะ อ้าว ทองรองซะแล้ว จะเป็นคนโคคังเงะ
その前に
แต่ก่อนอื่น
腹ごしらえしとかないとね。
ต้องหาอะไรกินก่อนสินะ <laughs> สองคนนี้นี่ความสัมพันธ์โคตรลึกซึ้งอะบอกเลย ในการ์ตูน เอ้ย ในเกมในการ์ตูนก็เหมือนกันนี่หว่า พยายามเขานะ นารูโตะ สูตรใหญ่เลย โอเคครับ หลังจากนี้นะฮะ จะเป็นการเล่าเนื้อเรื่องเน้นๆนะครับ จะไม่ทำ จะไม่อัดคลิปพวก side quest นะครับ เพราะว่า side quest มันจะยาวมาก มันจะทำให้ทุกคนเบื่อ ผมเล่นเองจะเบื่อเองเลยบ้าเอ๋ย โอเคฮะ เดี๋ยวไปดูในเนื้อเรื่องดีกว่า เพราะว่าเนื้อเรื่องก็เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟัง แล้วก็ถ้าแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมครับ มาละ summary เอ่อ ในที่สุดฉันก็ได้เป็นจีนิน แล้วฉันได้ก็ได้พบกับเพื่อนร่วมทีม ได้แก่ ซากุระสุดสวย อ่าไม่ทัน เดี๋ยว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  เอาใหม่มาขึ้นขึ้น โอเค ซากุระสุดสวย แล้วก็ เอ่อ ไอคนไม่หล่อซาสึเกะ แล้วก็โจนินสุดเหล่ท่อ อาจารย์คาคาชิ เอาว่า เดี๋ยวนะ ตรงไหนนะ โอเค แล้วก็อย่างไรก็เถอะ พวกนายหลีกไปเถอะ อย่ามาถ่วงฉันก็พอ ยัดเข้ ปากมาก่อนด้วยว่า <laughs> โคตรปากเลยนารูโตะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะครับ เอาละ ฉันเพิ่งจะเจอกับอาจารย์คาคาชิ แต่เขาเนี่ย ดันให้พวกเราเนี่ย ฝึกซ้อมการเอาตัวรอดเนี่ยนะ อ่าฮะ <laughs> นี่เป็นโอกาสที่เหมาะเหม่งเลยที่ฉันจะ เอ่อ แสดงถึงพลังของฉัน Believe it เชื่อเถอะ เออ มา เอาครับ ภารกิจแรกของนารูโตะนะฮะ
いきなりの超難題。サバイバル演習
ความท้าทายที่ยากลำบากตั้งแต่เริ่มต้น การเอา เอ๊ะ การฝึกซ้อมการเอาตัวรอด เอาวะ มา ภารกิจแรกของเรานะครับ ฝึกกับอาจารย์คาคาชิ แต่ในการ์ตูนนี่ เอาเรื่องอยู่นะ สนุกอยู่ตอนนี้ มากันเลย อ่านไม่ทัน โอ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้ใจเย็นไอ้เสือ มา ผมไม่อ่อนให้นะครับ คุณพี่ หมาอาจารย์ ผมเปิดก่อนได้ โอ้ <coughs> ผมเปิดก่อนได้นะ เปิดก่อนได้เปรียบ เดี๋ยว เปิดอะ เอ้เปิดก่อนได้เปรียบ เอ้ย ปุ่มเป็นไรวะ เปิดก่อนได้เปรียบ นี่ไงเรา มาเด้ครับ ไปตลอดแต่แต่นี่ อืม เปิดก่อนได้เปรียบครับ มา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 ชาร์จ ปุ๊บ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 ยังไง ยังไงครับ มันให้ฝึก เราฝึกเล่นแน่เลย อันนี้ชัวร์ ดูจะทรง อุ้ย เอ้ ได้ ถ้าฝึกเล่นแล้วก็ ผมไม่ปรา นี่ ตาม อือเอาอีก อืออือโอ้โหโอ้โหอาจารย์คาคาชิ บ้าไปแล้ว <laughs> ถ้าจะถ้าจะกุ๊กกุ๊กขนาดนี้ ไม่ได้เลยครับ เสียชื่อคาคาชิเนตวงแหวน อือมามามา เออ รอ รอให้เขาเข้ามาครับ มาไหม อุ้ย ชิบหายโดนแล้ววะ นี่ไงแล้ว ไม่ตั้งหลัก เขาไม่เข้ามาจริงว่ะ ต้อง ต้องใส่ ต้องใส่ยับ ต้องใส่ยับ อันนี้เขาน่าจะให้ลองปุ่มแหละ ปุ๊บ ไปแล้ว อุ๊ย กดผิด ชิป อ้าว อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไป ฟุตบอล ระเบิดตะไคร้ ชื่อโคตร ไม่ได้ มา มา รอให้จบจบไปแล้วกัน นี่ อันตี อ้าว ชิบหายไม่โดน เอาใหม่ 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 ไป รูเกิน โดนหน่อย อาจารย์ขอ อาจารย์คาคาชิผมขอละ ขอสักหนึ่งจึก นี่ไงแล้ว โดน เต็มเต็มไปเด้ เต็มเต็มไปเด้ มาละ here we go here I go gotcha โอ้โห แยกเงาพันล่างนะฮะ จังหวะนี้อันตีของนารูโตะ ดูไปก่อนแล้วกัน นี่ เออ อืม <laughs> โอเค โอ้โห อาจารย์จากคาคาชิกู เย้ชนะแล้ว โอเค อันต่อไปเลยครับ มา อันต่อไปเลยก็คือ Submarine เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าขออ่านสักครู่ ตอนนี้ฉันเนี่ยมีเทคนิคการต่อสู้พื้นฐานแล้ว ต่อไปเนี่ยเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับทีมเวิร์กเหรอ โอเคครับ แต่ แต่นี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของนินจาจริงๆเหรอ สำคัญที่ ไม่มีทีมแล้วเราจะอยู่ได้ยังไงคาคาชิเดโมส เอ่อบทเรียนที่มีคุณมีค่าที่สุดของคาคาชิ การฝึกเป็นทีมเวิร์กนั่นเองนะครับ เอาวะ มาทีมเวิร์กอ่ะ มันต้องเล่นเป็นทีมใช่ไหม จัดไป เราต้องมีคู่หูนี่มาแล้ว
そんなに大切なのか。
ทีมเวิร์กมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
それをこれから教えて。
มา เดี๋ยวจะสอนให้แล้วกันนะ เอาว่า อาจารย์คาคาชิอย่างนั้นเหรอมาเปิดก่อนได้เปรียบเลยจังหวะนี้ อ่ะ นี่ไงเรา เป็นไงล่ะทีมเวิร์กเมื่อกี้ สามลุมหนึ่งไปดี อุ๊ย ชิป เดี๋ยว อือทัน หลบทัน หลบทันซากุระ ไป เอ่อทำอะไรวะน่ะ กดทันด้วย อื้อหือโคตรโคตรโคตรเทพ อ่า อิคเซอร์ นี่ต้อง พุ่งไปก่อน แล้วก็ทีมเวิร์ก นี่ไงเรา ซากุระกูทำแล้วนะกดผิดละมั้ง เออ ไป แต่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 ตุ่ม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 อืม อาจารย์คาคาชิกู อืมต้องใช้ทีมเวิร์กเยอะๆใช่ไหมได้ จัดการ มาต้องเราต้อง combo อือตึ๊ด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  เออเต็มเต็ม ขาทุ่ง มันตีไหมไม่เอา มันเยอะเกินเราต้องใช้ทีมเวิร์ก เป็นรออุ๊ย ผมจะรอซาสึเกะก่อนนะไม่นึงนะ อือ อาจารย์คาคิจะตายแล้ว เอ่อทำไงดี มาแล้วทีมเวิร์ก ไปอิกเซอร์ นี่ โอเค
かっこよかったでしょ。
เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะซากุระจัง โอเคไปต่อไปฮะ เอาครับ ในเหมือนภารกิจต่อไปเนี่ยเราน่าจะเป็นแค่แบบไปจับแมวเพื่อเป็น tutorial เพื่อการกระโดด แล้วก็การจับเชือกอะไรประมาณนี้ครับ การจับแมว การเดิน map อะไรประมาณนี้ ซึ่งมีมันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักอะครับผม เป็นเป็น tutorial เฉยๆ ก็จะเอามาให้นิวนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ ไปภารกิจต่อไปเลยดีกว่าครับผม โอเค หลังจากเราไปจับแมวเสร็จก็จะมา quest นี้ก็คืออ่าขออ่านสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้ฉันก็สำเร็จ เทคนิคการเคลื่อนที่แล้วอ่าฮะ ภารกิจต่อไปก็คืออืม ก็คือการฝึกความว่องไวอย่างนั้นเหรอ เราก็แค่วิ่งผ่านป่าโคโนฮะในเวลาที่กำหนดอ่า แล้วก็มันดูง่ายมากเลยว่ะ ฉันจะทำให้ <laughs> เสร็จก่อนเวลาด้วยเหรอ โอ้โห เกินไปวะ เชื่อฉันสิ มา เชื่อก็ได้วะ
忍びの心得。
ทักษะนินจาการฝึกความว่องไว ว่องไว คล่องแคล่ว เอาวะ กระโดดต้นไม้ โอเค aim to for the goal ไปถึงจุดหมายแล้วก็หลีกเลี่ยงต้นไม้ครับ แล้วก็ใช้สติ๊กในการเคลื่อนที่ ใช้ไอเทมนี้ในการ เอ่อ เพิ่มความเร็วของเรา โอเค อันนี้ก็ปุ่มธรรมดา โอเค let's go ไป อือต้องเก็บอันนี้เพื่อความเร็วที่เพิ่มขึ้นเนี่ย หลบหลีกต้นไม้ด้วยใช่ไหมโอเค มาตรงนี้ อื้อได้เอียน อุ๊อุ๊เดี๋ยวอ่ะฮะ โอเค ไป อือหือผมมาตีหน้า อุ้ย เอาโห ได้อีก ห้าพันเมตร เอ้ย ห้าพันเจ็ด อุ้ย อะไรวะ จอยสั่น มา อันนี้อันหนึ่ง เออ ไปแล้ว โอ้โห เอ้ย โห โคตรฟุกอะได้อันหนึ่ง นี่ นี่ เอ้า อะไรวะเนี่ย ลงมาก็เจอ ลงมาก็เจอ เอ้ย ไม่ทัน เอ้ย อันนี้ก็ไม่ทัน เอา ชิบหายแล้ว เฮ้ย ซ้ายทัน ซ้ายก็ไม่ทัน ไป ข้างหน้ามี ข้างหน้ามี อุ้ย เวลาเหลือเฟือ ไป อื้อหือ พุ่งทะยูเอ้ย ทะยาน มานี่ ได้อีกแล้ว อื้อหือ ต้นไม้ตีหน้า อุ้ย มีอะไรด้วยวะ ระเบิดอ่ะ อุ้ย ไม่ทันอีกแก น่าจะ เอ้ย อีกพันเมตรเอง อือ ไป ปรุม ฟึบ อุ้ย โอ้โห ลงมาเจออีกแก เฮ้ย สามสิบแปดวิ ทันอยู่ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมมันลงเจอบ่อยๆจังเลย ผ่านแล้ว เย้ <laughs> อันนี้ก็เป็นฝึก ฝึกไอ้นี่เฉยมั้ง ฝึกใช้จอย โอเค ต่อไปเลยครับ ฮิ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  ฉันก็ได้ฝึกความว่องไวแล้ว ตอนนี้ฉันจะไปทำภารกิจสุดท้าย เอาว่ะ สุดท้ายแล้วเหรอ อืม ภารกิจสุดท้ายอย่างนั้นเหรอ ก็คือการควบฝึกการควบคุมจักระ อ่า ฉันจะแสดงให้เห็นถึงการควบคุมจักระของฉัน แล้วก็จะปีนขึ้นไปบน เอ่อ ที่สูงสุดของต้นไม้อันเริ่มเทิ่ม อ๋อ ปีนต้นไม้เหรอ อ๋อ ฝึกจักระ อ๋อ ทักษะนินจา การเรียนรู้การ ควบคุมจักระนะครับผม เหมือนในการ์ตูนเลย ที่ฝึกแบบ เอาจักระไว้ที่พื้น เอ้ย ที่พื้น ที่เท้า อ่าฮะ หรือหลบหลบหลีกพวก ทั่ว เขาเรียกว่าอะไรวะ ท่อนไม้ปะ แล้วก็ปีน ปีน เดี๋ยว ปีนขึ้นบนที่สูงที่สุด โอเค เป็น เหมือนไอเทม โอเค มีสปีด แล้วก็มีการหลบเลี่ยง เขาเรียกว่าอุปสรรค โอเค สาม สอง หนึ่ง อิกซ่า โอ้แต่ในการ์ตูนนี่ฝึกอย่างยาก ฝึกกันข้ามวันข้ามคืน แต่นี้ แป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวได้แล้วเหรอ นารูโตะ มันโหดจังวะ ไป อือ เหมือนเล่นเกมนั่นน่ะ ที่มันเป็นเหมือน Mario Kart แล้วแบบ ใช่ไหมอะ ที่มันมี speed ใช่ไหม แล้วก็มีไอเทม เหมือนเลย คล้าย แต่แค่ไม่มีคนมาแข่งด้วยนั่นเอง ไป โห แอบมึนหัว คนดูจะมึนหัวไหมเนี่ย ไป นิดเดียว อีกพัน พันเมตร โอ้โห โอ้โห ยาว เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เกือบ ถึงแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ไป ถึงแล้ว โห แล้วไม่มีอะไรมา ขวางขวางเราเลยฮะ ไป ไปทางที่ เอ่อ อุ๊ยอุ๊ยเริ่มละ เริ่ม เริ่มมี เริ่มมี ไปไปทางนี้นิดปึ๊บได้อยู่ ทางนี้ อือไป ถึงแล้ว สองร้อย อุ๊ย ชิบ อุ๊ย ทางไหนวะ อุ๊ย โอ้ ทางนี้ โอเค นี่ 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 โอ้โหโคตรเซียน โอ้โห มึนหัวตายห่าแล้วคนดูเนี่ย อือถึงแล้ว
これが俺の実力だ。
ยอดต้นไม้ เย่ เฮ้ย แอบสนุก โอเค ต่อไปเลย โอเค เราฝึกทุกอย่างหมดแล้วแล้วเนี่ย อ่ะ ฮิฮิ ฉันทำภารกิจทั้งหมดเสร็จแล้วแล้วเนี่ย หืม ฉันต้องไปที่สนามฝึกอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ I guess ฉันว่าอาจารย์ เอ้ย ฉันหวังว่าอาจารย์คาคาชิจะไม่ให้ภารกิจอะไรบ้าๆให้ฉันอีกแล้วเนี่ย จะ จะ การสอบ การสอบจูนินอย่างนั้นเหรอ มัน มันคืออะไรวะ อ้าว ชิบหายแล้ว เอ่อ ถ้าอาจารย์คาคาชิคิดว่าพวกเราเนี่ยเก่งพอแล้ว อ๋อ อาจารย์ก็จะแบบว่าให้เราไปสอบจูนินได้อย่างนั้นเหรอ เหมือนต้องผ่าน เอ่อ quest นี้ไปก่อนเหรอ ไอ้ ไอ้ไฟ โอ้ ฉันรุกพราวแล้วตอนนี้ ระวังให้ดีนะอาจารย์คาคาชิ เอาว่า นี่มันจะตบครูเลยว่ะ โคตรโหด
畠かかしの最終試験。
การทดสอบครั้งสุดท้ายของคาคาชิ ได้เวลานำเอาทีมเวิร์กมาใช้แล้ว จัดไป จะไม่เปรนี มา หวังว่าเขาจะเอาจริงแล้วนะฮะ เอาจริงเหมือนที่เขาพูด
俺たちの力見せてやる。
พวกเราจะแสดงพลังของพวกเราให้ดู
油断できそうにないな。
ดูเหมือนฉันจะต้องเอาจริงสักนิดหนึ่งแล้วนะ ไปฟรึบอีกเซอร์ อุ้ย โดนแล้ววะ เฮ้ย โอ้โห เขาเอาจริงแล้ว เขาเอาจริงแล้ว อืม อีกเซอร์ ยังยังดูเชิงกัน ไป อืม บินไป บินไป เอาจริงหน่อยดีครับคุณ เขาไม่เข้ามาเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้างั้น เราต้องเข้าไป อุ้ย ชิป อุ้ย เขาสวน นี่หลบได้ เอาไงล่ะครับพี่ อือ อาจารย์คาคาชิ ผมหลบได้นะครับ ผมเท่ไหม ผมเท่ไหม มาแล้วเขาเริ่มหืออือนะฮะ นี่ไง เอ้า เข้า เข้ามาเหยียบกัน อุ้ย ชิป ชิป บล็อกไม่ อ้อ โห แข็งแกร่ง อืม นี่ วางกับดักไว้ อือ มา มันเดินมาแถวนี้ ตรงนี้ เดินมาตรงนี้ ไม่ ไม่เดินด้วย โคตร บอทโคตรฉลาด เอา <laughs> โอเค เฮ้ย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  จะชาร์จ จะชาร์จ เอ้ย โดน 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 ทันปะวะ มองไม่ทัน เอ้ย ทัน เยอะเลย ไปโดนตีไป จบแล้ว ตอนนี้ โห จบ จบนานแล้วเนี่ย เลือดหายหมดแล้ว อื้อ อืม อาจารย์คาชิ เย้ อ่านไม่ทัน เย้ จบแล้ว อ้าว อะไรวะเนี่ย เอาละครับ สำหรับ อี พี แรกนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องต่อนะครับ ใน อี พี สอง ว่าเรื่องราวของนารูโตะในเกม อะ ในเกม เอ่อ <coughs> ในเกม <laughs> นารูโตะนินจา Ultimate Storm บลาบลานะฮะ จะเป็นยังไงเกิดขึ้นกับเจ้าหนู อุซุมากินารูโตะอีกนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ตรงนี้ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้